สวัสดีค่ะทุกคนฉันอยากเล่า Channel จ้า วันนี้ฉันอยากเล่าพาทุกคนมาอยู่ที่ Horn Cafe คลองเจ็ดนะคะ เป็นคาเฟ่เล็กๆที่อบอุ่นมาก
ฉันอยากเล่าไลฟ์สไตล์
ก็ที่นี่นะคะเป็นคาเฟ่ที่อยู่ติดถนนเลย แต่ว่ามันไม่ใช่คาเฟ่สไตล์ modern นะ เป็นคาเฟ่ที่แบบ ดูคลาสสิกอะค่ะ ในความรู้สึกเรานะ เรารู้สึกว่าที่นี่คลาสสิกมาก พื้นที่เขาไม่ได้เยอะนะคะ แต่ของเขาเยอะมาก หนังสือมีให้อ่านเยอะมาก แล้วก็มี ถ้ามาในช่วงปกติที่ไม่ล็อกดาวน์ไม่ได้เคอร์ฟิวนะคะ มันจะมีกิจกรรมทำค่อนข้างจะเยอะนะ ก็มีให้อาหารเป็ดให้อาหารปลา เขาก็จะมีปลาคาร์ฟมีเป็ดมีไก่นะคะ ที่เราสามารถไปให้อาหารได้กับมือเลยนะ เพราะดูเหมือนน้องเขาเชื่องมากอะ่ะ แล้วก็ ที่นี่บรรยากาศดีมาก ธรรมชาติดีมาก ทั้งร้านอะ่ะ คือ ต้นไม้ทั้งนั้นเลย ถ้าใครนะคะ ชอบสไตล์นี้ก็แวะมาได้ เออ เดี๋ยวเราปักหมุดไว้ให้ ท้ายคลิปนะว่าอยู่ที่ไหนแล้วก็ของที่นี่กาแฟแล้วก็ใด ๆ ราคาน่ารักค่ะ แล้วก็ช่วงกลางวันเนี่ยเขาก็จะมีนักร้อง มาเล่นดนตรีสดให้เราฟังนะคะ หลังจากที่ชงกาแฟเรียบร้อยแล้ว ก็จะมาเล่นดนตรีสดให้เราฟังนะ ก็ถ้าใคร
คืนที่ฟ้าคะนอง
อุ้ยนี่น้องเป็ดอยู่นี่
เมฆตะโกนร้องครวญคราง
คือถ้าใครชอบบรรยากาศแบบนี้ชอบธรรมชาติแบบนี้
ชายไกลยืนคอยที่ริมทาง
ชอบความเงียบเหงาเพราะว่าที่เนี่ยไม่ค่อยมีคน เพราะว่าอาจจะ
คอยมืดลุ่ง
ไม่ค่อยมีคนรู้จักอะ่ะ เพราะว่าถ้าดูจากภายนอกอะ่ะ เอาตรงๆนะ
ฝนที่พลัดกระหน่ำ
คือไม่คิดว่าเป็นร้านกาแฟเลยแหละ
เหมือนกำลังย้ำสัญญา
เออ ก็ลองดูนะคะ ถ้าใครผ่านมาแถวนี้
ไม่นานไม่เกินฝนกันยา
ลองเข้ามาชิม กาแฟเขาได้ กาแฟเขา
เขาจะมาพบเธอ
ไม่ขี้เหร่นะราคาน่ารักมาก ก็ยังไงฝาก Horn Cafe คลองเจ็ดไว้ด้วยนะคะ
ได้เมินและมองดูวัน
สำหรับคลิปนี้ไปแล้วถ้าใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามค่ะ
ผ่าน ถึงนาฬิกาที่ไปที่ทิ้งกี่เดือน
เดี๋ยว ท้ายคลิปเราจะพาไปดูบรรยากาศร้านนะคะ ว่าร้านเขา
กลางคืนไว้ใช้เลยลืมว่า
ธรรมชาติแค่ไหน นี่เป็นในสวนที่เขาเลี้ยงไก่ไว้นะคะ อยู่หน้าร้านเลย ก็อยู่แถวๆที่จอดรถอะค่ะ ถ้าไปก็จะเจอน้องเขาก่อนเลย อันนี้เป็นส่วนของภายในร้านแล้วนะคะ ก็จะมีธรรมชาติเยอะมากต้นไม้ มีทางเดินมีบ่อบ่อน้ำอ่ะ คือในบ่อเขาจะเลี้ยงปลา แล้วก็มีเป็ดบางส่วนนะคะ ซึ่ง ตอนนี้เรามองไม่เห็น แต่น้องเขาจะออกมาเรื่อยๆ แล้วก็มีโซนถ่ายรูปก็ค่อนข้างเยอะนะคะ เลือกถ่ายเอาเลย ในมุมเราอะเรามองว่า เออ ร้านเขามันค่อนข้างจะวินเทจนิดนึงนะ แล้วก็ในความรู้สึกของเรามันคือค่อนข้างธรรมชาติอะ และอีกอย่างหนึ่งในความรู้สึกส่วนตัว ถ้ามานั่งที่เนี่ย ที่นั่งค่อนข้างจะน้อยนะคะ เรารู้สึกว่ามันค่อนข้างจะเป็นที่ส่วนตัว ส่วนตัวเลยล่ะ แล้วก็อีกมุมหนึ่งของเรา เรารู้สึกว่ามันคลาสสิกอะ คือเรานั่งไปเถอะ ไม่ ไม่ต้องรู้สึกว่าเราจะเหงาอะ เพราะเขาจะเปิดเพลงให้เราฟังอยู่ตลอด ถ้าไม่เปิดเพลงก็จะเป็นประมาณว่าร้องเพลงสดให้ฟังกันเลย มันก็จะได้บรรยากาศไปอีกแบบนึงนะ คือความสุขมันไม่ได้หายากนะคะ แต่มัน มันหาได้ง่ายๆในรอบตัวเรานี่แหละ แล้วร้านนี้ก็น่าจะเป็นอีกร้านหนึ่งที่สามารถสร้างความสุขให้กับเราได้นะ เอ่อ พื้นร้านของเขามันก็จะมีข้อคิดดีๆนะคะ ให้เราได้อ่าน แล้วก็ทั้งร้านของเขาเนี่ย หนังสือเยอะมาก ลองหยิบอ่านดูได้เลย มีเยอะจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการ์ตูน เอ่อ <laughs> นิยายหรืออื่นใดก็ตามนิตยสาร มีครบหมดค่ะ ลองเลือกอ่านดู จริงๆอ่ะนั่งได้ทั้งวันเลยนะ ถ้า ถ้ามันไม่ได้ล็อกดาวน์ หรือ หรือถ้ามันไม่ได้อยู่ในช่วงโรคระบาดเนี้ย ร้านนี้ถือว่าถ้าเจ้าของร้านเขาไม่ว่านะ สามารถนั่งได้ทั้งวันเลยนะ เพราะว่าบรรยากาศดีมากค่ะ แล้วโดยรวมอ่ะ มัน มันส่วนตัว เหมือนเรานั่งอยู่บ้านเลยอ่ะ แล้วพ่อค้าก็ใจดีมาก นั่งไปนั่งมาก็มีอันนู้นอันนี้มาให้ทานตลอดเลย คือใจดีจริงๆ ปกติร้านเขาก็จะแบบมีทำขนมด้วยนะคะ แต่วันนี้ที่เราไปเนี่ยไม่ได้มีขนม ก็สั่งแต่เป็นเครื่องดื่มแทน เนี่ยค่ะ ชั้นหนังสือจะเยอะมาก ของเก่า ของวินเทจ ถ้าใครชอบแนวเนี้ย เราคิดว่าที่นี่น่าจะเป็นที่ที่หลายๆคนควรจะมาเลยนะ และนี่ก็เป็นเมนูที่เราสั่งวันนี้ค่ะ สามขวดนี้คือชาไทย แล้วก็กาแฟสกัดเย็นนะคะ แล้วก็ชาเขียว ส่วนในแก้วนี้เป็นของแถมที่พ่อค้าใจดีแถมให้ค่ะ ยังไงเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีนะคะ
เคยจะหลอกลวงฝันที่